สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับหัวหน้าขนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้หัวหน้าขนุนก็จะมา ใช้เทคนิคในการดับเพลิงด้วยเคมีโฟมครับ เคมีโฟมเนี่ยเราจะก่อนจะดับเราจะมาทำความรู้จักกับ หัวฉีดนะครับของที่จะใช้ในกับเคมีโฟมเนี่ย หัวฉีดของเคมีโฟมจะมี 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 low expansion foam โฟมที่ขยายตัวต่ำนะครับหัวฉีด low เนี่ย จะขยายโฟมได้ 20 เท่านะครับหัวฉีด low ฉีดได้ไกล ถ้าพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันกว้างใหญ่ หัวฉีด low ฉีดได้ไกล ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้ตัวพนักงานดับเพลิงมากขึ้นนะครับ หัวฉีด low เหมาะสำหรับการดับ ที่เก็บถังน้ำมันโรงกลั่นอันใหญ่ๆนี้นะครับ อันที่สอง สนามบิน อันที่สามเรือเดินทะเลนะครับผมหัวฉีด อันที่สองนะครับก็คือ Medium Expansion Foam โฟมที่ขยายตัวปานกลางนะครับ หัวฉีด medium จะขยายโฟมได้ 20-200 เท่าขึ้นไปครับ หัวฉีด medium เหมาะสำหรับการดับกลุ่มเมืองอุบัติเหตุบนท้องถนน ของเหลวไวไฟนะครับผมตัวที่ 3 ก็จะเป็น High Expansion Foam นะครับโฟมที่ขยายตัวสูง High X เนี่ยจะขยายตัวโฟมได้ 200 เท่าขึ้นไปนะครับ High X จะเหมาะสำหรับการดับพื้นที่ปิดนะครับคลังสินค้าห้องใต้ดิน และก็โรงเก็บเครื่องบินบนเรือนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ย หัวฉีดโฟมแต่ละชนิดเราจะดูที่พื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่ที่เกิดเหตุอ่ะมันกว้างใหญ่ เราก็จะต้องเพิ่มจำนวนของหัวฉีด จำนวนของขนาดหัวฉีดให้เหมาะสมในการดับเพลิงนะครับ เดี๋ยวเรื่องการคำนวณพื้นที่เนี่ยหัวหน้าขนุนก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูอีกทีนึงนะครับ และเราก็จะไปลุยจริงกันเลย มาเลยครับตามมาเลยครับ เราก็จะมาสอนวิธีการฉีดหัวฉีดโฟม low expansion foam นะครับ หัวฉีด low จะมี 3 วิธีในการฉีดนะครับ Blow in technique Blank in technique Rain down technique นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดให้ดู เราจะไปดู blow in technique กันก่อนเลยครับ อันที่สองนะครับ Blank in technique ฉีดด้านล่างเพื่อให้โฟมเนี่ยไหลไปดับคุมเพลิงเองนะครับ อันอย่างที่สาม rain down technique การฉีดขึ้นไป ข้างบนถังครับ ให้มันไหลให้มันลงมาเหมือนสายฝนนะครับผม นี้เราก็จะมาสาธิตการฉีดหัวฉีด Medium Expansion Foam นะครับ เราจะมาฉีดกันเลย อันนี้นะครับ Medium Expansion Foam โฟมเนี่ยจะขยายตัวเยอะกว่า No Expansion Foam นะครับ จบแล้วนะครับกับการสาธิตการฉีด หัวฉีดโฟมแบบ Medium Expansion Foam ครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย เนี่ยก็กลับมาเจอกับฐานที่3นะครับหัวหน้าขนุนเนี่ยก็จะพาทุกคนมาสาธิตในการใช้
มันติดหรือเปล่าเนี่ย
High Expansion Foam นะครับ
ไม่ มันติดหรือเปล่ามองไม่เห็น
อันนี้ก่อนอันนี้เป็นคลังสินค้านะครับที่เกิดเพลิงไหม้ครับตอนแรกเลยเราหาช่องทางออกของกลุ่มควันนะครับ ดูกันเลย
ผมว่าไม่ติดอ่ะ
เราจะให้ดูโฟมที่ใช้กับห้องนี้นะครับ ที่จะคุมเพลิงมาดูกันแล้วครับ โฟมเนี่ยก็จะเต็มห้องนะครับทำให้ตัวโฟมไปคุมเพลิง ให้ไฟดับนะครับ จบแล้วนะครับกับการดับเพลิงด้วยเคมีโฟมนะครับ เราก็ได้ความรู้มา3อย่างนะครับผม ขอ จบลงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ